เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับผมโบนนะครับวันนี้ครับผมเราจะมาเล่นเกมนะครับ Mobile Legends นะครับแต่วันนี้ครับมาเล่นแบบ Challenge นะครับผมมาเล่นแบบ Challenge แบบเล่นท้าใครแพ้ก็อาจจะไปเต้นเซเว่นกินมาม่าเผ็ดคูณ2คูณ3คูณ4อะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคคลิปแรกอย่างแรกเลยก่อนเปิดคลิปมาเนี่ยนะโยชิท้าเราอ่ะเฮ้ยเรายอมเหรอเติ้ลมีคนท้าเราเว้ยเติ้ล
ไม่ยอมเฮ้ยลุยมัน
ถ้าแพ้เว้ยเขาว่าถ้าแพ้มีการเขาว่าเล่นถ้าแพ้หรือชนะเนี่ยมีการขอลงโทษได้เว้ย
พริกเผ็ดบอกเลย
เราใช่ไหม
นะ
เรากินพริกเผ็ดถ้าโยชิแพ้พริกเผ็ดนะเว้ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าใครโยชิใครดูคลิปดูคลิปขึ้น
นี่เป็นไงเป็นไง13โหค่าคิวได้มากกว่าเป็นไงเป็นไง คนที่ผมจะท้านะครับคือพี่โบ๊ทนะครับผมนะดูซิว่าพี่โบ๊ทเนี่ยเขาจะฆ่าได้เท่าไหร่นะครับผมนะเรามาดูกันว่าสกอร์ของพี่โบ๊ทเขาเนี่ยเขาจะฆ่าได้เท่าไหร่โอเควันนี้เราขอตัวกันเลยครับไปกันหน้าเจอกันใหม่รอดูผลกันไม่กี่วันนะครับโอเคขอตัวเลยครับสวัสดีครับ
เห็นคลิปใช่ไหมเห็นคลิปใช่ไหมโอ้เจ็บคอเลย เฮ้ยเติ้ล
ว่าไง
ถ้าเราแพ้เว้ยเราจะกินด้วยกันพริกเผ็ดใช่ไหมมาม่าใส่คูณ2ไว้ด้วย
ใช่
ถ้าเราแพ้นะจะบอกไปเลยนะเว้ยเราอ่ะไม่แพ้ ไม่แพ้พูดเอ๊ะ
ไม่แพ้
ไม่แพ้ รู้ไว้ด้วยพวกเราไม่แพ้พวกเราเล่น MOBA ทุกวันเว้ย MOBA ทุกวันเว้ยบอกเลยนะโอ้ยไม่แพ้หรอกเกมนี้ผมบอกเลยนะประชารง challenge เกมลงเกมนี้โหมดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวหาโหมดแป๊บโหมดเลยวะได้โหมดเลยวะ
คู่
โหมดจับคู่ โหมดจับคู่ มันต้อง hardcore พวกเราเนี่ยไปฮะ มาโหมดจับคู่ฮะโหมดนี้ครับผมพวกเรา จะโยชิ
เดี๋ยวเขาไม่ได้เล่นกับเรา
อ๋อไม่ได้กับเราอ๋อ เราจะทำแต้มให้ได้เยอะอะโยชิฮาโร่นะครับผมทำไมต้องตะโกนวะคงด่าใต้เมนกันแล้วพี่มึงตะโกนทำไม ขอโทษครับขอโทษครับมาจริงจังมาเราไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมบอกเลยนะครับผมไม่เก่ง บทจับคู่นะก็จะจับกับเพื่อนนะครับ5คนนะครับผมแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมจับคู่ไม่เขาไม่เรียกว่าจับทีมวะ
นั่นนี่มันเป็นทีมมันไม่ได้เป็นคู่
นะครับเขาจะบอกธงด้วยว่าประเทศไหนนะครับผมนะฮะผมนี่ต้องไปหากินยาแก้ไอแล้วนะครับหลังจากนี้ โอเคเลือกฮีโร่นะครับมีเฮ้ยไอ้รูปดาวในประเทศอะไรวะช่างมันเถอะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเลือกตัวนี้ผม นี่โอ้ น่ารักนะครับใหญ่ด้วยหรือว่าตัวนี้ดีนี่ตัวไหนดีเฮ้ยตัวนี้ดีว่าดูแบบเป็นเหมือน Iron Robot นี่อันนี้ก็ โอ้ยนี่ดูกระโหลกกะลาไป นี่ตัวนี้แหละมานี่ skin เย็ดแค่เหลืองมาเลยมีสีแดงไหมยันตีกัน นี่เฮ้ยนี่แบบ robot ในเลือกเราเลือก skill ติดตัวนี้นะครับผมบอกเลยทางนี้ต้องชนะเฮ้ยมีประเทศจีนด้วยฝั่งนู้นมีประเทศจีน2คนอ่ะโหสุดยอดนะครับประเทศไทยทีมเราเยอะเว้ย เลยนะฮะสุดยอดเกมเนี้ยเราจะกระทืบฝั่งนู้นให้หมด นะบอกเลยพวกเรานี่โหดโหดอย่างเสือนะโหดอย่างเสือดุอย่างหมานะพวกผมเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วครับผมนะครับผมนี่ภาพสวยมากเลยครับเป็นภาพการ์ตูนเนี่ยมานะครับผมเนี่ยจะใช้เมาส์คลิกนะครับผมนะผมเล่นบนคอมนะครับมือถือผมกระลากนะครับผม มาครับนะครับนะครับมาครับผม up skill ครับผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวนินจานะซื้อของด้านบนนะครับผมไปครับ รออีหยังเลยครับเดินครับผม เดินครับผมเดินครับ เดินครับมาดิมาดิอะไรเอามาถึงก็สู้เลยสู้งี้สู้อะฮะรู้จักเป้านินจาฮาโตริอะนินจาฮาโตริให้มันหนีมันหนีฆ่ามันเพื่อนเดี๋ยวจัดการตัวนี้ให้ดีมากแม่งเงินบุตรีตัวนั้นอะไรเอาไม่สู้ไม่คิดหนีเอาจะหนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะน้อง บุตรีจัดการได้ไหมไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเติ้ลพี่บอกเลยทีมเราถ้าแพ้เราต้องกินพริกด้วยกันเว้ยตอนต้นเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปมาพูดเราพูดไปเยอะไง พูดอวดเก่งไว้เยอะไง ไม่ได้หรอก
มั่นใจไงมั่นใจว่าจะไม่แพ้
ลูกผู้ชายนะพูดแล้วต้องไม่คืนคำ
ใช่
กินก็กิน
ยิน
ชนะก็คือชนะ
ชนะ
แพ้ก็คือไม่มีเข้าใจ
ไม่มีแล้ว
เอาฆ่าเพื่อนตูมึงเอ้าเฮ้ยจะมากเกินไปนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่บวกหน้าป้อมมาบวกหน้าป้อมไงบวกหน้าป้อมไงเอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะนี่ซ่าซ่าซ่า เมื่อกี้เป็นอะไรวะ
โดนเตะไก่
เมื่อกี้เป็นเศษไก่เหรอพระเจ้าจอร์จอย่าเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้เจ็บคอเริ่มเจ็บคอทำไมต้อง hardcore ขนาดนี้โบมาดิมาดิเอาดิ เอาดิเข้ามาดิน้องออกจากป้อมไปน้องพี่นี่มาจากเลนล่างไงนะขึ้นมาอยู่กลาง เอ๊ะมาเอาอะไรนินจาฮาโตริรู้จักป่ะกับนี่ ไม่ซ่าทำไม่ได้หรอกน้องตีในป้อมชวบชวบอ่ะน้องรู้จักไหมรู้จักไหมบทซ่าเทพซ่า007อ่ะเข้าใจป่ะนะเข้าใจป่ะนักดาบกระโดดฟันอ่ะเคยได้ยินไหม
นักนูโหดกระโดดฟัน
ฮะนักดาบกระโดดฟันนะเพื่อนนะมาผมเบลสี่แล้วตอนนี้ นี่นินจาตัวนี้เท่ว่ะ คือนี่ขนาดยังไม่มี skin นะว่ายังเท่ขนาดนี้เลยถ้าคิดดิถ้ามี skin ไม่เท่ขนาดไหนครับ มาป้อมครับตีป้อมครับเนี่ยฮะคนจริงต้องตีป้อมนะครับบอกเลยนะฮะผมบอกเลยเกม MOBA นี่เป็นเกมที่กินเวลานะครับผมแต่ไม่คิดว่ามันจะมีในมือถือนะครับเกมนะครับ Mobile Legends นี้เป็นเกมที่ worldwide นะครับเจอคนทั้งโลกนะครับเจอคนทั้งเอเชียเจอคนทั้งแบบทุกประเทศนะครับผมมันจะแบบให้เราเนี่ยมีความสามารถเก่งกว่าคนในประเทศไทยก็คือเราจะมีความสามารถเนี่ยที่ worldwide ไปกว่าในไทยอ่ะจะได้ skill ทักษะคนต่างประเทศด้วยนะครับผมนี่คือเกมมือถือนะครับผมถ้าก่อนเกม MOBA นะครับผมต้องเล่นอยู่ในคอมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมโลกมันพัฒนาขึ้นนะครับผมมีเกมในโทรศัพท์เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายวันนี้นะครับก็มีเกม MOBA ลง เยอะมากขึ้น ในคอมนี่มีอะไรบ้างเยอะนะครับไปนับกันเองนะครับมีอยู่มันหลักๆก็คือ3อัน3อันจริงๆนะครับไปคิดกันเองไม่เอ่ยชื่อนะครับผม นะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมมาครับผมข้างล่างมีอะไรครับข้างบนนี้ผมได้เรียนกลาง ฟรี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 ฮะผมบอกเลยนะครับนะทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยจะถามมาพี่คนที่พูดนี่คือใครคนที่พูดไปนะครับผมที่พูดกับผมนี่คือเติ้ลเนี่ยไอ้กลับบ้านนะครับผมเนี่ยไอ้กลับบ้านนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรา <coughs> ฟาร์มป่าดีไหม ไปช่วยล่างดีกว่าฮะล่างจะแตกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะไม่รีบกลับนะจ๊ะโดนนะจ๊ะนินจาตัวนี้นี่รอบหลังอะไรอะไรไม่สนใจนายหรอกตีในป้อมดีกว่าเพราะมันเสียเลือดเยอะกว่านี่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 โดนป้อมยิงตายไปเด้โดนป้อมยิงตายไปเอาไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวโดนนะฮะ เอากระลอกกระลอกไม่เสียให้พี่ไปไก่รอบหนึ่งน้อง เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะกระลอกไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านซ่าเหรอฮะไม่ใช่โค้กอย่ามาซ่าขอร้องนะต้องไปเกิดเป็นโค้กก่อนแล้วค่อยมาซ่ากับพี่น้องนะ นะน้องนะป้อมร่างยังไม่ได้เลยครับผมแต่รอบนี้จะป้อมร่างให้แตกนะครับผม แต่เมื่อกี้เราหลอยป้อมกลางไปถึง2ป้อมเลยนะเรานี่โหดจิ๋มจิ๋ม โหดจริงๆโอ้โหสุดยอดไปเลยครับซื้อของครับผมดาบใหญ่ครับผมบวกโจมตี15ครับโอเคเดินไปก่อนครับผมเดินไปเลนกลางครับผมเลนกลางเผื่อมีแบบว่าเฮ้สัญญาณ SOS นะฮะเพื่อนๆช่วยกูด้วยกูโดนตีอะไรเงี้ยนะครับผมไปฮะไปครับน้องอะไรครับเพื่อนอะไรครับพี่เข้ามาได้เข้ามาในวงซิเข้ามาในวงซิอย่าพี่จะโอ๊ยโอ้โหโอ้โอ้นี่นี่นี่สวนไปเลยสวนไปเลยใครตักเราเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เกือบเกือบเกือบไม่วับกลับบ้านด้วยครับนี่เกมนี้นะครับรองรับภาษาไทยนะครับผมนะฮะจะมีแบบกลับเมืองฟื้นฟูเนี่ยครับผมซื้อของอะไรมีภาษาไทยหมดเลยนะผมทำให้การเล่นของคุณง่ายขึ้นบอกแล้วว่าเกมเนี้ยแม่ง worldwide เว้ยนะ worldwide ก็คือแบบมีทุกภาษา ญี่ปุ่นเนี่ยหมดมีหมดนะจงจีนเนี่ยมี นะบอกแล้วเขา worldwide นะอันนี้ผมพูดไปผมไม่รู้เอาง่ายถ้ามี ภาษาไทยญี่ปุ่นจีนเกาหลีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแม่งมีแน่นอนครับนะมาต่อครับผม นี่ครับฟาร์มครับผม ฟาร์มครับผมฟาร์มอีขาวครับผมผมขอตั้งชื่อนี้ว่าอีขาวแล้วก็ตั้งชื่อว่ายมทูตนะ ยมทูตน้อยยมทูตน้อยมันน้อยตรงไหนตัวแม่งมันเริ่มเลย เอาละครับผมณจุดนี้แล้วผมนี่น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับในยังไม่ตายตายไปตัวเดียวนะตอนนี้ถ้าไม่อยากตายกลับบ้านไป ขอร้อง นะต้องกล้าต้องซ่าเฮ้ยไปเลนกลางเลยครับผมนี่ฮะบาเรียนะผมอยู่ในวงตัวนี้โคตรขี้โกงอ่ะคือแบบบาเรียมันแบบ โคตรไกลโคตรไกลโคตรไกลแล้วเราเกิดไงตอนนี้คือเราเกิดไงเราคิวไปเยอะไงเราออกของรัวๆไงเกิดไงเข้าใจปะ ฮะไม่แพ้โยชิแน่พี่บอกเลยนะท้ามาดูดิสองตัวพี่โชว์ให้ดูนี่เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนายนี่เราโชว์ให้ดูว่าเราเก่งขนาดไหนนี่เป็นไงเป็นไงตบมือสิครับรออะไร เก่งปะล่ะเก่งปะล่ะ ไม่อยากจะบอกโอ้มาสองตัวมาอีกสองตัวมาอีกสองตัวโอ้เยอะเยอะเยอะ ตายไปอีกหนึ่ง ไม่บวชในป้อมไม่บวชในป้อม ไม่บวชในป้อมครับรู้ฮะรู้ฮะรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ครับตายนะครับเข้าป้อมไปลึกที่ตายนะโห ตายนะครับผมกลับเมืองครับผมของออกไปทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมนะรองเท้าขัดเงานะผมกับดาบเกี่ยวข้าวนะครับผมแล้วก็ pickaxe ตัดไม้นะครับผม ไปครับผมไปฮะรออะไรครับ นี่พุ่งต้องใช้ skill เป็นประโยชน์นะเลนกลางจะแตกแล้วฮะผม kill ไป9แล้วตาย1นะผมแล้วก็ช่วยชีวิต1นะครับผม สุดยอดเป็นเลยเพื่อนอะไรเพื่อนหนีมาเพื่อนหนีมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปช่วยเอง เรานี่ damage โคตร damage อ้าวพุ่งเข้าไปปั๊บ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 ปึ๊บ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 นี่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 ตายตาย ตายบอกเลยบอกเลย คนจีนเหรอฮะคนจีนทีมนั้น3คนเหรอนะเอ๊ะ คำว่าคนจีนเป็นเจ้าแห่งเกมไม่เหรอจีนเกาหลีเนี่ย อ๋อเอามาดิมาดินี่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 เอาเป็นไก่โอ้ มาโชว์แวบโชว์ขึ้นฟ้านะอีกวิหนึ่งอีกวิหนึ่งไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วตายก่อน โอเค รอครับเพื่อนเข้าแล้วตีป้อมครับ เรียบร้อย ป้อมแหกไปอีกหนึ่งเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมา เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ ตีป้อมครับตีป้อมครับตีป้อมครับป้อมล่างแตกแน่หมดเปลือกแน่หมดเปลือกนะครับผมบอกเลยนะไม่ต้องปอกนะผมบอกให้เรียบร้อยเรียบร้อยเลนล่างแตกเลนกลางก็กำลังจะไปตามกันเช่นเคย นี่ออกมาทำไมไม่ให้ออกมานะอย่าออกมานะไม่อนุญาตนะจะออกมาขอก่อนนะพิมพ์บอกก่อนว่าโอ๊ยอยากออกอะไรอย่างงี้ นี่ตีป้อมยืนตีป้อมนะฮะไม่กลัวเลือดตาไม่กลัวตายด้วยนะเฮ้ยเลนละเลนบนเดี๋ยวมาร่อยเหรอเอาไงก็ตีบ้านดีไหมตีบ้านเลยดีกว่า อ๋อผมนี่อยู่นอกวงก็ตีได้โคตรเท่เอาเฮ้ยเดี๋ยว เมาหลุดเมาหลุด เมาหลุดเมาหลุดออกจากโปรแกรม ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าอย่ากลับบ้านอย่ากลับบ้านอย่ากลับบ้าน แกด้านด้านเลยอย่ากลับบ้านนะฮะทุกคน เมื่อกี้ตายไปนี่คืออยากกลับบ้านนะครับไม่มีอะไรที่แบบนี่เลยอยากกลับบ้านเฉยๆน้องบอกว่าอย่าน้องมีไม่บอกพี่อยากกลับบ้านมันพี่ไม่วาร์ปอะพี่อยากกลับอย่างเงี้ยพี่พอใจอะแต่บ้านเราใกล้แตกแล้วใกล้แพ้แล้วบ้านเราเนี่ยนะแม่งตีเข้ามาเลนในเหมือนกันโอเคอีก6วิครับผม เอาละเปอร์เซ็นต์แพ้สูงเหมือนกันเปอร์เซ็นต์ชนะก็สูงเหมือนกัน ไปผมเอา มาซ่าฮะไม่กลับบ้านน้องฮะ สู้พี่ตัวตัวนะคิดใหม่นะ พี่นี่โคตรเก่งนะพี่บอกแล้วนะ โหดอย่างเสือ นะดุอย่างหมานะคอนเซปต์นี้จำไว้นะนะผมมาเลยนะครับ มาเดิน จะหลอยเลนบนให้หมดเลยเลนบนจะไม่ให้เหลือเลยนะ มันเหลือไว้มันเกะกะลูกตาเข้าใจอ่ะ นักเลงไงนักเลงนะนักเลงพอนักเลงพอ <laughs> เก่าไม่เก่าตีป้อมอ่ะ นะเราที่สายหลอยป้อม นะป้อมเนี่ยถูถ่ายหมดเอามาดิเอาโดดมาอย่างเงี้ยโดดมาจะเสร็จสิครับผมโดดไปอย่างงี้โดดไปอย่างงี้เอาอะไรตัวหนึ่งเอาอะไรจะมายิงมายงมายิงกลับบ้านได้ไหม นึกว่าจะซ่า นะ นึกว่าจะซ่าป้อมเนี่ยเอาให้หมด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 แน่บอกเลยนะจุดนี้นะจุดนี้ แพ้แน่ทีมนั้นนะอะไรจะมาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไม่มาไปเองนะไม่มาไปเองไม่มาไปเองไม่มาไปเองโอ้สุดยอดอะไรฮะตีเพื่อนเหรอฮะฮะอะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะไรรู้จักไหมอะไรก็หล่อยเดินเข้าไปตีป้อมนี่นี่คนจริง คนจริงครับคนจริงครับ สุดยอดครับ สุดยอดไปเลยครับผม victory ครับผม ฮ่าต้อง MVP แล้วอย่างเงี้ยนะโหดขนาดนี้เย็ดเก้เหนือเทพ
13โหค่าคิวได้มากว่ะเป็นไง
นะครับผมเหนือเทพตายไป2ช่วยเหลือไป4ฆ่าไป15โอ้โห สุดยอดไปเลยพ่อแม่พี่น้อง MVP เย้ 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 ชนะ สวยงามนะครับโอเคอันนี้ผมไม่รู้ผลแพ้ผลชนะใครแพ้ใครชนะผลนี้ผมไม่รู้นะให้โยชิปตัดสินกันเอาเองนะโอเค นั้นไว้เจอใหม่คลิปหน้า แล้วกัน นะถือว่า challenge นี้ได้จบลงไปแล้วถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะ อย่าลิงก์โหลดทิ้งไว้ให้นะอย่าถามพี่เล่นเกมอะไรวะพี่เล่นเกมอะไรนะลิงก์โหลดอยู่ใต้ description ไปโหลดเอานะอยากเล่นก็กดโหลดนะ add เพื่อนมาด้วยไม่มีเพื่อนครบเพื่อนไม่มีสักคนเลยตอนนี้นะกด โหลดเสร็จรีบ add มาเดี๋ยวเราไปกระทืบคนกันนะกระทืบคนในเกมนะไม่ได้นอกเกมโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมที่ตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย